สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน อาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้Fear and Greed Index อยู่ที่ หกสิบสาม จากวันนี้ ห้าสิบเก้า วันนี้วันอาทิตย์สบายๆ เราก็จะมาเบาๆ สักเรื่อง สอง เรื่องนั้นเพื่อน เรื่องแรกมาพูดถึงแฟชั่นแบรนด์เนมชื่อดังจากฝรั่งเศสนะครับ Dior หรือ Christian Dior ล่าสุดเขาเปิดคอลเลกชันรองเท้าผ้าใบผู้ชายสำหรับฤดูใบไม้ผลิที่เรียกว่า บี สามสิบสาม นะครับ คอลเลกชันนี้จะมาพร้อมกับ Digital Twin เอ็น เอฟ ที หรือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณซื้อรองเท้าคู่ไหน คุณก็จะได้ เอ็น เอฟ ที ในรูปแบบนั้น ซึ่ง เอ็น เอฟ ที ก็จะทำหน้าที่เป็น Certificate แบบดิจิตอลนะครับ บ่งบอกถึงความแท้ของรองเท้าผ้าใบ Dior โดยการ mint เอ็น เอฟ ที ของ Dior แน่นอนนะครับ เขาใช้ของ Ethereum Blockchain ซึ่งตรงนี้จะมีเพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบ คู่ ในราคาที่ชาวบ้านตาดำๆช่วง bear market อาจจะกลืนน้ำลายนิดนึงนะครับ คู่หนึ่งประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทไทยต่อคู่ ตรงนี้เปิดตัว หก กรกฎาคมนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ คู่หมดแล้วหมดเลย ใครที่รองเท้าเริ่มเก่า ลองเข้าไปดูใน dior dot com นะครับ เขาบอกว่า Edition ต่อไปเนี่ย เขาจะเปิดหลังจาก Edition นี้หมดเนี่ย เขาจะเปิดอีก หก Edition ที่จะมีชิป เอ็น เอฟ ซี ฝังไว้ใต้รองเท้า แต่รุ่นต่อไปจะไม่แถม เอ็น เอฟ ที แล้วนะครับ ก็หลายคอลเลกชันเศรษฐีคริปโตเริ่มตามไม่ทันนะครับ คิดยังไง คอมเมนต์เข้ามา ต่อไปมาพูดถึง Binance Pay กับ Alternative Airlines อ่า Binance Pay เราทราบดีนะครับ เป็น Payment System ลูกค้าที่ใช้ Binance dot com Binance Global เนี่ย สามารถส่ง Cryptocurrency ผ่าน Binance Pay ให้กับใครก็ได้ทั่วโลก ซื้อสินค้าและบริการได้ทั่วโลกกับร้านค้าที่รับ Binance Pay รองรับกว่า เจ็ดสิบ กว่าโทเค็นนะครับ ตอนนี้เขาจับมือกับ Alternative Airlines ซึ่งก็เป็นเว็บ Booking Airline เหมือนกับ Agoda เหมือน Priceline เหมือน Travelocity นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้แคมเปญส่วนลด Binance ใส่โค้ด Binance สาม เพื่อที่จะได้ลด สามเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับตรงนี้เขาบอกว่าระหว่าง หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ก็เพื่อนๆนึกภาพเกิดเราบินไปต่างประเทศสมมติบินไปอเมริกา เครื่องลงปุ๊บ เหรียญที่เราใช้ซื้อตั๋วเครื่องบินขึ้นมา สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะเป็น vacation ที่จืดๆนิดนึงนะครับ ส่วนตัวเวลาผมบินเนี่ย ผมใช้ Travelocity ตรงนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ Travelocity เนี่ย เวลาบินส่วนใหญ่เวลาซื้อตั๋วเนี่ย มันจะรวมกับค่ากระเป๋าแล้วนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย รู้สึกบางทีถูกกว่าหลายต่อหลาย travel agency และบางครั้งผมใช้เทคนิคในการเปลี่ยน วี พี เอ็น นะครับ เปลี่ยน วี พี เอ็น ว่าเราอยู่อเมริกาบ้างอยู่แคนาดาบ้าง แล้วเข้าไป quote ราคาเนี่ย บางทีได้ถูกกว่าเช็คจากเมืองไทยนะครับ เพื่อนๆทางบ้านใช้ของ เอ่อ เว็บไหนแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามานะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาผมตั้งแบบสอบถามว่าธนาคารไหนหรือแอปธนาคารไหน ที่นักลงทุนคริปโตเลือกใช้มากที่สุด ก็ปรากฏว่า K plus ของกสิกรชนะขาดรอยนะครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาโหวตเข้ามากดไลค์ เมื่อวานนี้ผมออกไปทานข้าวเย็น ปรากฏว่าเกือบไม่ได้มาทำคลิปนะครับ แอปล่มเกือบได้ล้างจาน รู้สึกเขินอายแล้วก็เซ็งๆกับแอปที่ใช้อยู่นะครับ แต่เข้าใจว่าช่วงเงินเดือนออกเนี่ยแอปล่มหลายต่อหลายธนาคารนะครับ ก็ขอบคุณที่ แลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็โหวตกันเข้ามาว่าแอปไหนเสถียรหรือว่า เพื่อนๆใช้และไว้ใจมากที่สุดนะครับ วันนี้สั้นๆประมาณนี้ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม